สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริค่ะ
ครับศิรินทรา นิยากรนะครับ
เจอกันทุกวันเสาร์สิบไม่ใช่เที่ยงครึ่ง
เออ
<laughs> ใจมันแบบไปสิบโมงเช้าอยากเจอกันเช้าๆแต่ตอนนี้เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งก่อนนะคะ
อ้าวว้า
กับเรื่องราวของ เขตบ้านการเมืองเรื่องราวของ
ครับ กฎหมาย
อ่าเรื่องราวของ
นะ กฎหมายนี่จะตอบช่วงหลังๆแต่สองเบรกแรกนี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดเอามาคุยให้เราได้อัปเดตสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่ง
ภาษาอังกฤษซะด้วย
<laughs> ไม่ได้แหมเราต้องคือจะ เอ ซี
อ่าอ่า
อยู่แล้วนะคะ
อ่า
ก็ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวตนะคะแล้วก็ปลากระป๋องซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักมากๆสินค้านั้นบอกแล้วว่าคุณภาพคู่คุณธรรมไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนเครื่องดื่มเกลือแร่นั้นก็สุดยอดนะอาจารย์หลังจากดื่มไม่นานนั้นหูสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอย่างเห็นได้ชัด
อืม ครับ โอ
เพราะการดูดซึมไปเข้าไปใช้ในร่างกายเนี่ยเขาจะดูดซึมได้เร็วมากเนื่องจากอีออนอะไรของเขาเนี่ย
้ อ๋ออีออน
มันเล็กมากเล็กชนิดที่สามารถดูดซึมได้เร็วแล้วก็ไปเห็นผลเลยนะคะร่างกายจะรู้สึกสดชื่นและไม่มีน้ำตาลที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานไม่ต้องห่วง
โอ้เอา โอ้โห
นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายนะคะในแต่ละวันนั้นเราเสียเหงื่ออยู่แล้วดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวตนั้นสุดยอดค่ะสั่งซื้อที่ศูนย์
อ้าว
สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปดเราจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีช่วยกันสั่งซื้อเยอะๆและอย่าลืม เอส เอ็ม เอส มาทักทายกันนะคะที่ สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม พูดถึงเบอร์โทรศัพท์สักนิดค่ะไหนๆก็ไหนๆละ
เออตอบคำถามกฎหมายอ่ะ
นะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ถึง สาม หนึ่ง เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมนั้นโทรศัพท์มาถามข้อกฎหมายที่สงสัยนะให้อาจารย์ได้ไขข้อข้องใจตรงนั้น
ครับ
นะคะแต่ที่แน่ๆส่งข้อความมาทักทายกันนะคะหรือจะส่งข้อความมาเรื่องของข้อข้อกฎหมายก็ได้ที่สงสัย
ได้เราก็วันไหนเราก็จะมาลุยตอบเลย
ใช่ค่ะวันนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องอะไรคะอาจารย์
นะฮะ เรื่องหวยครับ
โอ้ย แหมมันเป็นเรื่องของความฝัน
จวนแล้วนะเนี่ยจวนจะออกแล้วนะเนี่ยนี่นี่เนี่ยใกล้แล้ว
ใกล้ละใน นับถอยหลังละนับถอยหลังละ
นับถอยหลังแล้วนะฮะ
นะคะ
อ่าเอา
ก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนก็บอกเอ๊ะไหนบอกว่า
ผมเนี่ย
ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งทำไมไหนบอกว่า
เมื่อกี้นี้ตอนจะมาก็ไปเติมน้ำมัน
ค่ะ ก็มีคนมาขายข้างรถใช่ไหม
เข้ามาขาย
<laughs>
แต่แล้วเนี่ยชุดใหญ่ๆเนี่ยเจ็ดใบเนี่ยขายเก้าร้อย
ค่ะ ตกใบหนึ่งร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ค่ะร้อยสามเกือบสามสิบอาจารย์
เออผมก็บอกเรื่องใหญ่ๆของประเทศนี่ปฏิวัตินี่ทำได้ไหม
ได้
ล้มสอสอล้มได้ไหม
ได้
สว
ได้
เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเบิกบานหมดเรื่องแบบนี้ใหญ่ไหม
ที่มัน ใหญ่นะคะโห
ฉีกรัฐธรรมนูญใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เออ
แต่ฉีกเออแล้ว
ไอ้แต่แก้หวยแปดสิบบาทนี่แก้ไม่ได้นี่ผมว่าโอ้โหศิรินทรา นิยากรจะว่ายังไง
อาจารย์วันชัยสอนศิริเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่ประชาชนนั้นแบบสงสัยเหลือเกินว่าเอ้ยไหนบอกว่าจะได้ซื้อลอตเตอรี่ราคาถูกๆร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเฮ้ยทำไมมันแพงขึ้นไม่ใช่ว่าราคาเท่าเดิมนะอยู่ที่แพงขึ้น
เออ ชาวไร่ชาวนาเป็นหนี้เป็นสินกันโอ้เรื่องโครงการจำนำข้าว
ค่ะ
จัดการให้หมด
ค่ะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
เออ ไอ้ขวนบุกลุกป่าเปิดอะไรต่ออะไรใหญ่ไหม
ใหญ่
ทำได้หมด
เล็กๆไม่
ไม่
ใหญ่ๆทำ
เออ
แหม มันเข้าสโลแกนนี้เลยนะอาจารย์
เอ อนี่มัน จิจี๊ดเดียวอะเท่ากับขามดน่ะ
เท่ากับมดเลย
เออเนี่ย ทำไมทำไม่ได้เนี่ยผม
เล็กกว่าขามดอีกอะ
เออสิรินทาผมงงมากเลยเนี่ยจะพูดร้องแรกแหกกระเชอกับใครดีเนี่ย
เธอก็ว่าหลายๆคนก็อยากจะไปร้องเหมือนกันนะคะแล้วทุกคนก็เริ่มส่ายหัวกันแล้ว
ลอตเตอรี่มันขายอ่ำพกมาป่ะเนี่ย
อาจารย์ซื้อด้วย
ซื้อ
ขนาดร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ
เออซื้อ
ช่วยรัฐบาล
ไม่รู้ว่าช่วยเขาว่าเขาบอกอยู่วังสะพุง
โอ้โห
<laughs> คนขายมันอยู่วังสะพุงอ่ะ
อ๋อ นี่ตากล้องเราก็มีเยอะเลยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เออเนี่ย
ร้อยสิบ
ไหนดูมันขายใบเท่าไหร่ถือมาให้ดูหน่อยสิเนี่ยไอ้ใบเนี่ยเนี่ยใบเท่าไหร่ดูเนี่ยคุณดูสิ ผมอยากจะประจานผลงานจังเลยเนี่ย ใบละ เฮ้ยเท่าไหร่วะแปดสิบบาท
ไหนฮะเขามีราคาป่ะสี่สิบนี่สี่สิบสี่สิบ
มีแล้ว อ่าสี่สี่สิบสิบสี่สิบแปดสิบบาท
อืม
นี่นี่นี่เอาหน่อยหน่อย นี่คุณชี้หน่อยว่าไอ้แปด
นี่นี่สี่สิบ
เออสี่
นี่นี่
ข้างล่าง
ตรงนี้เลยราคาเขียนตรงนี้เลยสี่สิบไม่ใช่
ข้างล่าง
อ่าสี่สิบ
เออแล้วมันทำไมขายร้อยหนึ่งเนี่ย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทเนี่ยใบเนี่ยร้อยสิบบาท
กำไรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เออไม่ใช่สิแปดสิบกำไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออนี่ผมเอาในฐานะเป็นสปชเนี่ยอยากจะตะโกนเลยนะ ว่าเรื่องใหญ่ๆขนาดนี้นี่ขนาดปฏิวัตินี่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใหญ่ไหม
ใหญ่
ทำได้อะ ฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยแควก
อันนี้ใหญ่กว่ามั้ง
สสสวใหญ่มากยุบหมดเลย
ฝากท่านด้วยนะคะท่านขาสปชท่านขา
ก็อุตส่าห์คืนความสุขให้ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับสปชเลย
อ้าวเหรอ
เนี่ยมันอยู่กับกระทรวงการคลังนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุด ประจานไว้ทำไมเนี่ยแปดสิบบาท
ก็เขียนไปเลยห้าสิบห้า
เออก็เขียนมาเลยใบละร้อยบาท
ใช่ไหมแล้วจะขายเท่าไหร่เอออีกรู้สึกว่าร้อยสิบก็จะดูถูกหน่อยแต่นี่
นี่ความจริงผมพูดเบาๆก็ได้แต่พูดเรื่องลอตเตอรี่แล้วผมอยากแหกปากจริงๆนะ
ดูซื้อได้งวดเดียวแปดสิบบาท
เออ
ทำไมนี่ขายตามราคาที่เขาติดนี่ไม่ได้อะฮะ
ผมไม่เข้าใจนะว่ามันมันมีระบบอะไรมันมีเสือนอนกินยังไงมันมีห้าเสือห้าแมวห้าหมายังไงบ้างที่มาผูกขาดเนี่ยเอา เขาบอกมันมีห้าเสือ
เรา เหรอคะ
ห้าเสือ
น้อยกว่า
ผูกขาด
เหรอคะ
ห้าเสือห้าแมวห้าหมาห้าหมูอะไรก็ไม่รู้
เจอซื่อเสือสิบเอ็ดตัวไม่ได้ อย่างนี้ต้องเจอเสือสิบเอ็ดตัว
<laughs> เออผมไม่เข้าใจจริงๆนะนี่ที่พูดนี่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ว่าใครเลยนะ แต่มันไม่เข้าใจว่าประเทศนี้
สงสัยสงสัยมันเป็น question mark
เออมันมันเกิด ด้ำเคียวเกิดหอกอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ยขออภัยไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไร
สุดจะบรรยาย สุดจะบรรยาย
ผมว่าขออนุญาตได้ไหมครับกระทรวงการคลังหรือไอ้เนี่ยสลากกินแบ่งเนี่ย
ใครที่ใครที่ อ่า
ขายมันสักใบละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเขียนไปเลยครับ
ก็เขียนไปเลยดีกว่า
มาประจานทำพระแสงด้ำเคียวอะไรกันครับเนี่ย
ค่ะ
เออเอาเออวันนี้
อ่ะ
ส่วนหวยใต้ดินนี่ใครจะไปซื้อเท่าไหร่ยังไงมันจะจ่ายกันยังไงช่างหัวมันเพราะมันใต้ดิน
ใต้ดินไม่มีใคร
ไอ้นี่มันบนดิน
อันนี้อันนี้เขาดูเขาเห็นอับดุล
เออผมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ทำอะไรทำได้หมด
เอ้เรื่องนี้ไม่พูดเลยเนาะ
เออ
ลืมไปแล้วมั้ง
ผมไม่เข้าใจจริงๆ
ถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กมั้งอาจารย์เป็นเรื่องเล็กไง
เลย
อืมเรื่องเล็ก
ผมตอนแรกผมก็เออว่าดีไว้แน่ไว้นี่จะแก้เรื่องลอตเตอรี่นี่ผมก็
บ้านทายอยู่ใกล้กองสลาก
เออ
โอ้ยดูคึกคักมาก
เออนะ
ตอนนี้หงอยเหมือนกันหงอย
<laughs> ทำไม
เอาเขาเขาขายเป็นหย่อมหย่อม
เลอ
เขาขาย
เลอเออ
เขาไม่ได้ขายแบบทั่วไปเขาขายเป็นหย่อมหย่อม
เออแปลกอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรนะเป็นการบ่นกันเบาๆ
โอ้ยบ่น
นะนะฮะ
อายุก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะคือคนเราพออายุเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ก็ เออก็ เออกินโปคารี่ก่อน
นะเหลือน้อย <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ้าวนี่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่น
อ้าว ค่ะ
นะ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะทบทวน กับสาธุชนคนชมรายการเรา
ค่ะ
แล้วกับศิรินทรา นิยากร
ค่ะอาจารย์คะ
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย คือทางสถานีเขาบอกเรื่องแบบนี้อย่าไปพูดบ่อยนะ แต่ผมอยากจะทบทวนให้ฟัง
ค่ะ
ว่าเหตุการณ์ชุมนุมเนี่ยครั้งแรกเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมันเริ่มขึ้น ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยวันหวยออกนี่ก็เริ่มชุมนุมกันมาโดยตลอด
อืม
ตั้งแต่สามเสนสามแสนลาดดำนงลาดดำเนินไปจนกระทั่งชัดดงชัดดาว
ค่ะ
นะแล้วก็แต่ไม่เกี่ยวกับดาวซินโดรมนะ <laughs> จนกระทั่งชัดดาวจนกระทั่งโอ้ยสารพัดหมดยึดทำน่งทำเนียบ
<laughs> ค่ะ
สารพัด เผลอแป๊บเดียว ปีหนึ่งแล้วศิรินทา
ปีหนึ่งเหรอคะ
ปีหนึ่งแล้ว
อืม
เห็นไหมเนี่ย ชุมนุมเนี่ยเอาถ้าจะเริ่มสิริรวมเนี่ยวันนี้วันแรกนะความจริงมันสามสิบเอ็ดที่ประกาศ
ค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกา
ค่ะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาปฏิวัติเจ็ดเดือน เป็นการชุมนุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้
โลกเลยฮะอาจารย์
โลกนี้เลย จากการศึกษาประวัติศาสตร์ ไม่มีการชุมนุมที่ไหนที่ยิ่งใหญ่เท่านี้ ในโลกนี้
ค่ะ
ผมเคยไปตรวจสอบถึงโลกสวรรค์และโลก
โอ
นรก
้
สามโลก
อย่างนั้นเลย
โลกนรกก็ไม่เคยชุมนุมมากกันขนาดนี้
เหรอคะ
บนโลกสวรรค์เทพพยดาฟ้าดินเนี่ยขนาดมาชุมนุมกันแค่พัน
เพราะพวกที่อยู่จริงๆต้องลงนรกนี่มันยังอยู่บนโลกนี้อยู่ไง
โอ้ ใช่ใช่เลยโอ้
ถ้าหากว่าลงไปก็คงจะไปอยู่ตรงนั้นเยอะ
นั่นแหละครับเอา <laughs> เพราะนั้นการชุมนุมในสามโลกที่ผ่านมา
ค่ะ
เหตุการณ์ชุมนุมของกปปสที่ผ่านมา
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นการชุมนุมครั้งแรก ในประเทศไทย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สอง ชุมนุมนานที่สุด ลองไปศึกษาประวัติศาสตร์อะไรต่อมีอะไรนะสิรินทา เนี่ยอย่างฮ่องกงคุณเห็นไหมเขาล่อกันมาเป็นเดือนๆเดี๋ยวชุมนุมมั่งเล็กมั่งแต่นี่มันโตขึ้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 น
ค่ะ ใช่ คือความความคับข้องขุ่นข้องหมองใจอยู่ข้างในทุกคนแบบไม่ไหวแล้วถึงถึงได้มารวมกันตรงนั้นน่ะนะคะ
เออ ก็เอาละเพียงแต่อยากทบทวนว่าในการชุมนุมนั้นมีข้อเรียกร้องเรื่องความไม่เป็นธรรมเรื่องจะต้องปรับโครงสร้างตำรวจจะต้องจัดการนักการเมืองที่ทุจริตรวมทั้งจะต้องดำเนินการแก้ไขที่มาของการเลือกต้งเลือกตั้งสารพงสารพัดหมด
ค่ะ
ถ้าไม่มีเหตุดังกล่าวถามว่าจะมีการชุมนุมไหมสิรินทา ถ้านักการเมืองบริหารชาติบ้านเมืองด้วยปกติสุขนะโอ้โหไม่โกงไม่กินไม่ทุจริตไม่เอาประชานิยมมาละเนระนาดจนชาวไร่ชาวนาจะตายกันหมด คนจะออกมาชุมนุมไหม
ไม่อะ
ทุกอย่างบ้านเมืองสงบมีความเรียบร้อยไม่แก้กฎหมายเพื่อประโยชน์ของตนเองสิรินทาจะออกมาร้องเพลงแหกตะโกนทำไมจริงไหม
จะมาเหนื่อยทำไม เหนื่อยนะอาจารย์ไม่ใช่ไม่เหนื่อยละหลายๆคนที่ยอมที่นอนบนฟูกห้องแอร์สบายๆกลายมานอนกลางถนน
โอ้โธ่
นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่
แปลว่ามันนี่ไอ้คนจะมานอนกลางถนนได้อดตลับขับตะนอนจะเยี่ยวจะขี้จะกินจะนอนแบบแสนสาหัสลำบากตากฝนตากลมตากหนาวตากร้อน
โอ้โห ถ้ามันไม่ได้มีตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยว่าเฮ้ยเราจะต้องช่วยกันแล้วนะถ้าหากไม่ช่วยกันแล้วเนี่ยบ้านเมืองเราไปไม่ได้ทุกคนมีสำนึกตรงนั้นทั้งหมดถึงได้ออกมา
นั่นน่ะแหละครับผมกำลังเรียนว่า เราเห็นความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ไม่ว่าจะความเป็นธรรมในการปกครองบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
รวมทั้งการเลือกปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของบ้านของเมือง
ค่ะ
มันจึงเกิดไงมนุษย์เนี่ยสิรินทา อดข้าวดอกเจ้าชีวาวายเฮ้ยมันเกี่ยวกันไหมเออไม่เกี่ยวเลยวะเฮ้ยผมมันพูดไปได้ไง
<laughs> มันเป็นเรื่อง
คือมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
มันอดข้าวเนี่ยมันยังพอไหวพอมันไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
คือแรกๆมันก็ยังเออไม่เป็นไร
เออ
แต่เอ๊ะมันมากขึ้นมากขึ้นและใหญ่ขึ้น
มันเป็นเรื่องของใจไงใจที่เรามีความรู้สึกว่ามันถูกกดขี่ถูกข่มเหงถูกเหยียบย่ำไม่ได้รับความเป็นธรรม
เฮ้ยไม่มีเงินหรือไงคะถึงมาทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อเนี่ย
เงินนี่มันพระเจ้าจริงๆนะอาจารย์
มัน นี่นี่นี่ไงมันก็เลย สิ่งที่ผมเอามาพูดนี้กำลังจะเป็นอนุสติไม่ใช่เอามาพูดให้เราย้อนระลึกถึงความหลังเท่านั้น
ค่ะ
แต่กำลังจะบอกสาธุชนคนดูในรายการนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ว่าความไม่เป็นธรรมในบ้านในเมืองมาความเละเทะความเหลวแหลกจนกระทั่งเกิดการ รัฐประหารขึ้น
ค่ะ
รัฐประหารศิรินทาเราได้อะไรหนึ่ง ได้คสช
ค่ะ
คือ
<laughs> คณะ อะไรล่ะ
คณะหมอลำหมู่เลย <laughs> นึกไม่ออก
คณะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติโอ
แล้ว ความสงบโอ้นั่น มาคืนความสุขคืนความสุขประชาชนก็เลยจำได้แต่แค่นี้ค่ะแต่จริงๆก็คือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
้ เราได้คสช.มาเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ค่ะ
นอกจากได้คสช.แล้วคุณยังได้อะไรอีก
เยอะๆสนช
สนช.ก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
บัญญัติแห่งชาติ
เพราะ เราล้มรัฐบาลไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ได้คสช.มาเป็นรัฐบาลชั่วคราว
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
มาบริหารแทนรัฐบาลทั้งมวล พอเราล้มสวล้มรัฐสภาไปแล้ว
ค่ะ
สสไปแล้ว นะอาจารย์วันชัยคิดว่าจะอยู่หกปีลอยหน้าลอยตาอยู่เอา
ค่ะ
ตอนแรกก็ให้อยู่นั่นนะ
อ่ะสักแป๊บหนึ่ง
พัก หมั่นไส้เว้ย
<laughs>
ให้ผมพูดเล่นนะนะเขาก็ให้ไป
คือตามตาม
ก็สรุปแล้วว่า ฟึบไป ในที่สุดเขาก็เลยมีสนช สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเข้ามาทำหน้าที่แทนสสและสว
สภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ ค่ะ
โอเค พอมีสสสวและตอนนี้ก็มีสปช
ค่ะ
คือ
สมาชิก สมาชิก เอาลืมละอาจารย์อาจารย์นะชอบทาชอบทำไม่ทันอะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรของอะไรนะสปช
ส่งเสริมประสบการณ์
ปฏิรูปเออใช่อาจารย์พูดจนทำให้ทันสับสนน่ะ
เออ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เออ
เฮ้ยอาจารย์อะ
ตกลงผมจะเอาไว้ช่วยอะไรได้มั้งไหมเนี่ย
<laughs> แหมช่วยร้องเพลงให้ฟัง นิดนึงนิดนึงมันหลายเรื่องอาจารย์สมอง
อ่าก็จะมีสปช
ค่ะ
ก็แปลว่าเรามีองค์กรใหม่ๆสปชนั้นก็เป็นองค์กรที่จะทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
ที่การเคลื่อนไหวการชุมนุมที่เห็นว่าตำรวจ มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องของสปช
ค่ะ
องค์การปกครองท้องถิ่นต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรหรือไม่เป็นเรื่องของสปช มีหลายองค์กรหลายเรื่องหลายราวนั้นสปชตอนนี้ผมในฐานะเป็นสปชคนหนึ่ง
ค่ะ
รายงานให้คุณศิรินทาและท่านผู้ชมได้รับทราบด้วย
ว่า
เปิดประชุมครั้งแรกเนี่ยในวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นี่ก็มาประมาณสิบวันแล้ว
ค่ะ
มีประธานรองประธานมีกรรมาธิการยกร่างเราถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วน
ค่ะ
กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
มีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
มีความสำคัญที่ศิรินทาตอนนี้เนี่ย เหมือนบ้านเมืองเนี่ยเวลาคุณจะสร้างบ้าน
ค่ะ
มันจะต้องมีแปลนมีแบบมีโครงสร้างมีฐานรากใช่ป่ะ
ต้องมีการออกแบบก่อน
มามันต้องมีโครงร่างต่างๆทั้งหมด
ค่ะ
นี่แหละครับ เขาก็จะต้องไปเขียนโครงร่างของบ้านของเมือง แล้วก็ไปวางเลยว่า ส่วนนี้ควรจะอยู่ยังไงการเมืองควรจะเป็นยังไงคณะรัฐมนตรีควรจะเป็นยังไงเหล่านี้เนี่ยเป็นบ้านที่เราจะต้องสร้างกันใหม่
ค่ะ
เพราะรัฐธรรมนูญคราวที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีข้อบกพร่องในหลายเรื่องหลายราวที่เราเห็นว่าเฮ้ย ใช้ใช้มาแล้วมันมีปัญหา คราวนี้เราจะได้สามสิบหกอรหันต์หรือกรรมาธิการยกร่าง ไปเขียนโครงสร้างไปวางไปปรับปรุงไปแก้ไข โดยมีสปช.เป็นคนให้ข้อมูลในเบื้องต้นก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
สปช.จะต้องเสนอ
ค่ะ
ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่จะต้องแก้ไขจะต้องปรับปรุงไอ้นู่นไอ้นี่ก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแต่ทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าสิบวัน นับแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เราได้วางโครงสร้างวางระเบียบวางข้อบังคับกติกาในการทำงานเสร็จแล้วเพราะการทำงานของสปช.บอกเฮ้ยเล่นมวยวัดโดยไม่ต้องมีกติกาเลยมันได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเราวางกรอบวางกติกาต่างๆทั้งหมดเสร็จแล้วครับ วันจันทร์นี้กติกาจะได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ พอได้รับอนุมัติเปรี้ยง ไหว้ครูไม่มีแล้วตอนนี้ชกเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าภายในหนึ่งเดือนสองเดือน
อืม
ผลงานของสภาปฏิรูป
ค่ะ
จะได้มีเนื้อออกมาเป็นชิ้นเป็นอันให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกันบ้าง และถ้ายังมาเงื้อง่าราคาแพงยังไอ้นู่นตะบิดตะบวยผมว่าเดี๋ยวคนดูก็จะโห่ไล่เหมือนนักมวยมีแต่
อืม
อ่ะ
มัวแต่เขาเรียกว่ารอดูดูเชิงก่อน
อ่านี่คุณเคยพากย์มั้ย
ดูอันแรกอันแรกจะดูเชิงอ่าดูอยู่นั่นแหละดูไปยกหนึ่งเสร็จ
อ่าอ่า อ่า พอ
พอสองลองเชิง
ลองเชิง
<laughs> ยับยับ
พอยกสาม
แล้วหลังก็ ถึงจะเริ่ม
อย่างนี้ไม่ไหวคนโห่ไหม
ออกหมัด โอ้ยแหมก็จะได้ออกหมัดแต่ละที
เพราะนั้นผมยืนยันได้เลยเท่าที่คุยกับสมาชิกสภาปฏิรูปหลายคนที่อยู่ในสภา
ค่ะ
ทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเทเพราะเขารู้ว่าประชาชนมองอยู่ ถ้ามาขืนลำมวยอยู่นี่ไม่ได้ไหว
ค่ะ
โดนกระบวยแน่นะฮะเอานี้ก็รายงานให้ทราบในเบื้องต้น
<laughs> ค่ะ
นอกจากมี อ่าตอนนี้เขามีครม.
ค่ะ
อ่าก็มีคสช.
ค่ะ
มีครม.
ค่ะ
มีสนช.
สนช
สปช.
สปชค่ะ
มีรกป.
ฮะ
เออ เลิกเลิกกันไป
อ๋อ
<laughs> นึกว่าลูก
<laughs> เรือลูกโป่งไม่ใช่นะ
แต่ก็มีบางคนพยายามทำตัวเป็นลูก
โป่ง
กระเป๋งอะไรเยอะแยะ
เหรอฮะ
นะ
เกะกะ
บางคนทำตัวเป็นลูกเคยเห็นลูกกระเป๋งนักการเมืองไหม
เป็นไงฮะ
ความจริงนักการเมืองเนี่ยบางทีมันก็ไม่เท่าไหร่อะ
ฮะ
รัฐมนตรีพวกสสแต่ไอ้พวกลูกกระเป๋งนี่มันโอ้โห
อ๋อที่อยู่ตามหลังเดินข้างๆอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
อ๋อ โอ้โห
<laughs>
มัน มันกลาง บางทีเจ้านายนี่ไม่เท่าไหร่อ่ะไอ้ลูกน้องนี่มันทำให้เสีย
อ่า นี่ไง
ทีนี้อันหนึ่งตอนนี้ที่ผมพูดรอกป
<laughs> พูดแล้วอาจารย์มันหายแวบๆไงไม่รู้อาจารย์อาจจะพูดบ่อยด้วยไหมคะเอาแบบชัดๆเลย
คือมีคนบอกว่าเลิกเลิกกันไปซะ
อ๋อ
เฮ้ยที่แล้วแล้วมาก็
เลิกกันไป
เลิกเลิกกันไปนะ
ฮะ
ต้องยอมรับอยู่อย่างว่าการเคลื่อนไหวที่ผมนำมาตั้งแต่การชุมนุมจนกระทั่งมารอกป
อ๋อ <laughs> แหมนานจังเลยกว่าจะเข้าเรื่อง
ยัง เออ
พอเข้าเรื่องแล้วต้องโดนใจคุณผู้ชมแน่นอน
อ่า เพราะว่ามีหลายคนบอกเฮ้ย จบจบกันเถอะเพื่อความปลองดองสมานฉันท์งั้นรอรอรอกปกันไปซะเลิกเลิกกันไปเถอะ ผมก็
ง่ายไปไหมเอาง่ายไปไหมคะ
เออ
ขอถามหน่อยเถอะ
ผมถามว่าศิรินทาเราออกมาชุมนุมกันทั้งหมดเนี่ยนี่นี่ผมไม่ใช่เป็นการพูดปลุกระดมอะไรทั้งสิ้นแต่เราพูดถึงปัญหาว่าที่คนออกมาเคลื่อนไหวออกมาชุมนุมกันต่างๆ
ค่ะ เพราะมันมีปัญหาเกิดจากคนที่คิดแต่จะได้
เออแล้วก็
ปัญหาตรงนั้นมันใหญ่มากจนคนไม่ไหว
เออแล้วก็บอกว่าพอมาถึงตอนนี้พอมีอำนาจรกป
ลกป
ใช่ไหม
ไอ้พวกลวก
ไม่ได้ผมว่าผมยังยืนยันในหลักการนะไม่ใช่เป็นการอาฆาตมาดร้ายไม่ใช่เป็นการเครียดแค้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจารย์เป็นนักกฎหมาย
ผิด
ถูกไหมฮะ
ต้องผิด
ต้องผิดกฎหมายคือ
กฎแห่งความยุติธรรม
ค่ะกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งชีวิต
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นใครจะได้รับกรรมไปล่อนเล่พเนจรสัมภเวสีใครจะมีความสุขความเจริญใครจะสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงอะไรนี้มันเป็นเรื่องกรรม
กรรม
นะฮะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่อยากจะบอกคุณศิรินทาว่า เรื่องการโกงการกินทุจริตประพฤติมิชอบบอกรอรอกป
เออดีจังเลยอะถึงเวลาปุ๊บฉันก็มาโกงมากินเสร็จปุ๊บ
เฮ้ย กูโกงกูทุจริตกูโอ้โห บ้านเมืองจะหายนะยังไงฉันทุจริตแล้วแล้วบอกรอกป ก็มีนักการเมืองที่ทุจริตหลายคนนะศิรินทาที่หนีไปอยู่ต่างประเทศที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาตัดสินแล้ว
เออ ค่ะ
อย่างน้อยก็ สามสี่ คน
ค่ะ
บางคนก็ติดคุกไปแล้วแต่ถึงเวลาเหล่านี้เราบอกเฮ้ยเรามารอกปกันเฮ้ยเรามาเลิกกันไป ผมว่าไม่ได้นะ
ไอ้ลกปเนี่ยไอ้พวกลกปเนี่ย
คือ เอ่อคือ ปฏิวัติก็ปฏิวัติไป
ค่ะ
แต่ปฏิวัติแล้วต้องไม่เอาอำนาจของคณะปฏิวัตินั้นไปเที่ยวฟาดฟันเล่นงานคนนู้นคนนี้ เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมจริงไหม
ค่ะ
แต่มีบางคนนี่บอกเฮ้ยถ้าอยากจะให้บ้านเมืองปลองดองมันต้องเลิกกันเลิกกันบ้าสินะฮะ บ้านเมืองเนี่ยผมกำลังเลยเถิดที่จะมาพูดเรื่อง ที่สนช.เขาจะพิจารณาคดีคุณยิ่งลักษณ์วันที่
สิบสองค่ะ
สิบสอง พอดีเวลาแม่งั้นรอกปก่อนดีไหม
ยังไม่เลิก
เหรอยังไม่เลิกกันไปเหรอ
ยังค่ะ ยก อยู่ก่อนอ่ายังก่อน
ยังก่อน นะ ยังก่อนนะ
ยก
ให้ต่อได้เหรอ
ได้ค่ะ
อีกกี่นาทีแล้วคุณบอกนะ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดนั้นก็คือว่า โกงกินทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นขออภัยนะครับศิรินทา
ค่ะ
ไอหรือ อี ตนใดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักการเมือง
ค่ะ
หรือประชาชนคนใดก็ตาม
ค่ะ
ที่มีส่วนทุจริตโกงกินคอร์รัปชันแล้วจะมาบอกว่าเฮ้ยถ้าต้องการให้บ้านเมืองสมานฉันท์ปลองดองลกป
ลกป
พม พ่อ จริงหรือเปล่า พอมอ พ่อ ใช่เปล่าไม่ได้
โอ๊ย
และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมถือมากในคุณศิรินทา
มัน ค่ะ
เรื่องจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน
อืม
ผมเนี่ย ไม่ได้เป็นคนเกาะหรือเป็นคนห้อยโหนนะ มีบางคนนี่เกาะสถาบันในสองลักษณะศิรินทา
หนึ่งค่ะ
หนึ่งบางคนห้อยโหนเกาะเนี่ยเพื่อจะให้ดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจงรักภักดี
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะแสวงหาอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
นี่มีบางคนเป็นอย่างนั้น แต่มีบางประเภท
อือฮึ
ห้อยโหนอยากจะให้ตัวเองเกิด
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยศิรินทานี่ผมพูดตรงๆนะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นใครอะ เด็กที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
ลิ้นปากสิ้นกลิ่น
ยังไม่สิ้นเลย
เออกลิ่นขี้ควันมึงเออกลิ่นขี้ฟัน สิ้นกลิ่นน้ำนมหรือเปล่าโอ้บางคน ขึ้นมา จาบจ้วงล่วงละเมิด
ค่ะ
คล้ายๆว่าแหมฉันทำอย่างนี้แล้วเป็นไง
ถูกใจนายป่ะ
อ่ะเจ๋งไหมเจ๋ง
เจ๋งเจ๋ง
อ่ะศิรินทาเคยเห็นเด็กนักเรียนดูในข่าวดูในคลิปใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เวลาทำอะไรมันเด่นๆแล้วโอ้โห มันรู้สึกอ่ะ
แล้วแล้วไอ้ไอ้คนที่น่าน่าสมเพชมากคือพวกไหนไหมฮะ
อ่ะ ตัวไหน
ผู้ที่มันเป็นยินดีด้วยอ่ะพวกเอออ
เอ อ
ห่อหมกสนับสนุนยินดีไอ้พวกนั้นน่าสมเพชมากอาจารย์
อ่า นั่นแหละเอาละนี่ถูกต้องเลยทั้งทั้งที่มีตำแหน่งมีอำนาจในการที่จะ แต่ดันไปเอออหมด
โอ้ พวกนี้เป็นพวกดาวไหมฮะน่ะ
พวกโอ้
แม่นั่นแหละค่ะคือเป็น
เนี่ยนี่ผมกำลังพูดไงว่า
ค่ะ
เรื่องจาบจ้วงล่วงละเมิดเนี่ยศิรินทาผมถึงพูดมาหลายครั้งหลายหนว่า
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
ด่าศิรินทาโทษธรรมดามันด่าคน
ค่ะ
ด่าตำรวจ
ก็ขึ้น
โทษหนักเข้าไปอีกถ้าเป็นเจ้าพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
ด่าพ่อด่าแม่
โอ้
โทษก็หนักเข้าไปอีกศาลท่านก็จะลงหนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่เป็นพ่อของแผ่นดิน จ่าบางคนดันทะลึ่ง ฮะ
ค่ะ
บางทีเป็นอะไรเนี่ย ไปเทียบจาบจ้วงล่วงละเมิด ผมถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้ถ้าประเทศเรามีสถาบัน ด่าหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ
ใครจะยอม
เออไม่ควรที่จะต้องให้ให้มีการกระทำอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นก็ ใครนึกสนุกขึ้นมาก็ด่าด่าด่าเสร็จแล้วก็นิรโทษด่าเสร็จแล้วก็นิรโทษไปไปมามาสถาบันเลยไม่มีความขลัง
ค่ะ
ใครนึกอยากจะเหมือนเหมือนผมผมเล่นกับศิรินทาตบหัวกันเรื่อยๆตบหัวกันเรื่อยๆไปไปมามาตบหัวอาจารย์วันชัยสบายเลยใช่ป่ะ
ทำอะไรก็ได้ มันก็ดูเป็นเรื่อง ค่ะ
คนเรามันต้องมีระยะห่างมีว่าอะไรควรไม่ควรเนี่ย ผมถึงบอกว่าเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยสองสามเรื่องทุจริตโกงกินคอร์รัปชันฆ่ากันตบตีกันอะไรตาอะไรบอกเออไอ้ไอ้ฆ่าแกงกันเนี่ยไม่ได้จริงป่ะ
ค่ะ
ชีวิตมนุษย์เนี่ยแน่นอนความเห็นทางการเมืองเนี่ยผมยืนยันนะว่าเห็นต่างกันได้
ใช่ค่ะ
แต่ชนิดขึ้นลุกขึ้นมาฆ่ากันเนี่ยต้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ความเห็นทางการเมืองต่างกันได้แต่บอกกูโกงได้มึงโกงไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ่า
<laughs> นี่คือความแตกต่างที่บอกได้เลยว่าหลายๆคนยอมไม่ได้ถึงจะต้องออกมาขนาดนี้นะคะ
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้าจะพูดเรื่องถอดถอนนะให้คุณเห็นเลยว่า
นี่แหละนี่แหละ
ว่าจะถอดกันกี่ชิ้น
อ่าจะยอมไม่ถอดหรือเปล่าอ่า
อ่าแล้วจะถอนกันกี่เส้น
ไอตัวเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอพวกข้างๆที่บอกไอพวกรกปไอพวกที่เลิกกันไปเนี่ยจะยอมขนาดไหนนะคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวทและปลากระป๋องซื่อสัตย์ผู้สนับสนุนของเรานะคะย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด นะคะรีบสั่งซื้อกันเลยดีกว่าเพราะรายการนี้จะได้อยู่คู่กับฟ้าวันใหม่คิดเพื่อชาติทำเพื่อคุณนี้ตลอดไปนะคะเอาละค่ะตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
เนี่ยเหลือแปดสิบบาท